สวัสดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งนะคะแล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะพี่กุ้งก็มีข่าวดีนะคะมาแจ้งให้ทราบนะคะว่าอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะก็จะมีรายการทีวีนะคะอันดับหนึ่งของประเทศบราซิลเลยนะคะติดต่อมาถ่ายทำนะคะอาชีพของพี่กุ้งนะคะพี่กุ้งอยากบอกนะคะอาชีพแห่งภูมิปัญญาไทยนะคะดังทั่วไทยดังทั่วโลกจริงๆนะคะและนี่คือสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้พี่กุ้งจะต้องออกมาปกป้องอาชีพของพี่กุ้งนะคะเพราะว่าขณะนี้นะคะมีผู้ลอกเลียนแบบและแอบอ้างนะคะสร้างความเสื่อมเสียให้กับอาชีพของพี่กุ้งเป็นอย่างมากนะคะทำให้คนนะคะเข้าใจผิดทำให้ชาวต่างชาติเข้าใจผิดนะคะเพราะสิ่งที่คุณทำนะคะคุณรู้ไม่จริงนะคะคุณหวังแค่เงินนะคะแล้วก็ผลประโยชน์นะคะเข้าสู่ตัวเองเท่านั้นเองนะคะวันนี้พี่กุ้งก็มาแจ้งข่าวเพียงเท่านี้นะคะและเดี๋ยวยังไงพี่กุ้งจะนำคลิปนะคะการถ่ายทำมาโชว์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด่นดังรวยค่ะ